Do you also love Lisa? I love each and every member very much.
ก็วันนี้ค่ะเจนนี่ Blackpink นะคะ เธอก็มาไลฟ์ใน IG ค่ะ แน่นอนค่ะ ก็มีบลิ้งนะคะ เข้าไปพูดคุยกับเธอนะคะ โดยการแชทถามนะ ก็อย่างที่ได้ยินนั่นแหละค่ะ ก็มีคนถามนะคะว่าเธอรักพี่ซูหรือเปล่า เธอก็บอกว่าใช่นะคะ แล้วก็รักลิซ่าด้วยนะคะ รวมถึงรัก member ทุกคนเลยนะคะ
도요.
ส่วนอันต่อมานะคะ อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่ามีคนถามเธอค่ะ บอกว่าให้ wink นะคะ wink ก็คือการกระพริบตาค่ะ ถ้าเจนนี่ลิซ่า is real นะคะ <laughs> ก็เธอค่ะ ก็เลยกระพริบตาให้อย่างที่เห็นนะคะอันนี้ต้องไปคิดเอาเองค่ะ ก็เอามาให้ดูเฉยๆนะคะ แล้วก็ไปต่อกันด้วยค่ะ อีกหนึ่งคำถามนะคะ
Are you Jisoo's English teacher? Yes, always have been and always will be.
ก็มีคนถามเธอค่ะว่าเธอนะคะสอนภาษาอังกฤษให้กับพี่ซูหรือเปล่านะคะ เธอก็บอกว่าเธอสอนเนาะ แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะพี่ซูค่ะ เธอก็มาไลฟ์ใน IG ของเธอเหมือนกันนะคะ แอดเพิ่งไปเห็นนะ ก็แน่นอนค่ะว่าเธอก็มีการพูดเหมือนกันนะว่าเจนนี่กับโรเซ่นะคะ ก็มาสอนภาษาอังกฤษให้กับเธอค่ะไปดูโมเมนต์นั้นกันเลยนะคะ
채영 and 로제래. 채영 and Jennie. Yeah. They are so great teacher. 어때요, teacher? 뿌듯하신가요? 블링크 덕분에 저희가 오늘 또 1등을 하게 돼서 I'm so happy and so proud of you guys. Thank you, Blinks.
ท่านสังเกตหรือเปล่าตอนที่จีซูไลฟ์นะคะโรเซ่ค่ะ เธอก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีค่ะ แถมเธอนะคะ ก็ยังมาขอบคุณบลิงด้วยนะ เมื่อวานนี้เนาะที่ชนะรางวัลนะคะMusic Call นะคะ ก็ได้ที่1นะคะ เธอก็เลยมาขอบคุณนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีไลฟ์ของ พี่ซูนะ แต่มีแต่ของเจนนี่นะคะ แอดก็เลยเอามาแปลให้ฟังค่ะ ก็จากที่นะคะได้ยินได้ฟังเนาะก็น่าจะชัดเจนนะคะว่าสาวๆแบล็คพิงค์ทั้ง4คนนะคะเขาก็รักใคร่กลมเกลียวกันเป็นอย่างดีนะคะไม่ต้องไปคิดแทนพวกเธอนะ พวกเธอก็แฮปปี้ดีนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะน้องลิซ่านะคะก็มีการถ่ายรูปนะคะแชะรูปกับเหล่าบรรดาทีมแดนเซอร์ของเธอด้วยนะคะ รวมถึงพี่ซูค่ะก็มีการโพสต์รูปนะคะที่ถ่ายกับซึงกิด้วยนะคะ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักค่ะ รวมถึงโรเซ่ค่ะ เธอเพิ่งจะอัปเดตรูปภาพรูปนี้นะคะ ซึ่งก็อัพลงในเว่ยป๋อนะคะ แล้วก็มีการเขียนแคปชั่นที่น่ารักด้วยนะคะ บอกว่า กับน้องสาวนะคะชิซูนั่นเองนะคะแอดก็เลยรวบรวมนะคะแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะก็อันนี้ขอความคิดเห็นแล้วกันค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแอดปรับนะคะอัตราส่วนมาเป็น 16:9 แบบแนวตั้งนะคะในการทำคลิปนะก็อยากจะรู้ feedback นะคะเป็นยังไงบ้างเวลาดูผ่านมือถือแล้วมันเต็มจอมันเต็มมือถือหรือเปล่านะคะเพราะว่าอาจจะต้องปรับมาเป็นอัตราส่วนแบบนี้นะคะเพราะว่าแอปที่ใช้ในการทำมันมีปัญหานิดนึงนะมันต้องใช้อัตราส่วนอันนี้นะคะก็กำลังแก้ไขอยู่นะแต่ไม่รู้เหมือนกันอาจจะต้องใช้อัตราส่วนนี้ก็เลยอยากจะทราบค่ะว่าในมือถือของคุณนะคะดูเต็มจอเวลากดดูเต็มจอแล้วมันเต็มจอดีหรือเปล่านะคะก็ยังไงก็ลงมาคอมเมนต์นะคะบอกแอดได้นะก็อย่าลืมค่ะ <laughs> กดติดตามช่องเราไว้ค่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า